Hi 안녕 ค่ะทุกคน พลอยใสอีกนะคะ รู้หรือยังว่าเรานะคะ สามารถกู้ไฟล์โพสต์จาก TikTok แล้วนะคะ รู้หรือยัง ถ้ายังไม่รู้ เราไปเริ่มทำพร้อมๆ กันดีกว่าค่ะทุกคน Let's go อย่างแรกนะคะ ให้เรานะคะทำการเปิดแอปมาก่อนค่ะ เปิดแอป TikTok นะคะ เข้าไปที่หน้าช่องตัวเองจ้า พลอยใสนะคะ จะทำการลบคลิปคลิปนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่คลิปคลิปนี้กูก็สวย ลบไปก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการกู้คืนอีกครั้งค่ะ แต่จะมีข้อแม้หรือเงื่อนไขนะคะ เราจะสามารถกู้คืนคลิปคลิปนั้นได้ภายในระยะเวลา 30 วัน ถ้านอกเหนือกว่านั้นเราจะไม่สามารถกู้คืนคลิปได้นะจ๊ะ กดขีดสามขีดนะคะ มุมขวาบน กดไปคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ก็จะเจอกับคำนี้ว่านี่นะคะ ศูนย์กิจกรรม กดคำว่าเพิ่งลบ มันจะขึ้นโพสต์คลิปต่างๆ เราเพิ่งลบไปล่าสุดนะคะ กดจิ้มไปคลิปนั้นหนึ่ง อ่าฮะ กู้คืน กดคำว่ากู้คืนค่ะ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้นะคะ เข้าไปที่หน้าช่องของเราดู นี่ว่าเราได้คลิปคืนมาหรือยัง พลอยใสได้คลิปคืนมาแล้วนะคะ ตอนแรกมันไม่มีคลิปนี้อะเนาะ นี่ได้คืนมาแล้ว ยอดวิวต่างๆ คอมเมนต์อะไรพวกนี้มันก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ลดหายไปเลย ง่ายไหมคะทุกคน แค่นั้นเองค่ะทุกคน วิธีการกู้คลิปนั้นมีประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันในแอปหน้าครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย 안녕.